ค่ะเนาะนี่ค่ะ โอ้ยสงสารเดของยายเนาะค่ะเนาะน้ำเต็ม สวัสดีค่ะวันนี้เราพบกับสองเกษตรHomdin Channel เนาะค่ะเนาะกับป้าตันคือเก่าแล้วค่ะ ค่ะวันนี้สิพามาเลาะหัวเลาะสวนเนาะจ้ะเนาะค่ะ หลังจากมีฝนตกลงมาเมื่อคืนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ว่าน้ำในหล่องในสวนเฮาสิหลายส่ำใดเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เต็มหล่องแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ น้ำในหล่องสวนของเฮาเนาะค่ะนี่ค่ะ หลังจากที่หล่องก็แห้งมาดนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ สุ่มซ้ำไปหมดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เต็มหล่องไปหมดแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ โอ้ยน้ำไหลแห้งขนาดเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะต้นไม้เฮาก็สิได้ ซุ่มได้ มีหมากมีผลให้เฮาได้ เก็บกินต่อไปเนาะค่ะเนาะหลังจากที่เพิ่นแหลงมาดนแห้งเนาะค่ะ หมากใหม่ในสวนเฮาก็บ่ค่อยได้ออกผลปานใดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หลังจากมีฝนลงมาเฮาก็สิ ได้ ดูแลเพิ่นต่อไปให้เพิ่นได้มีหมากมีหน่วยได้กินเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งสวนกล้วยว่าเป็นจังไดเนาะค่ะ นี่ก็คือ ต้นบักฝรั่งต้นไม้หมากไม้ทุกอย่างหลังจากเพิ่นถือฝนแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ เพิ่นก็สดชื่นดีเนาะจ้ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ยังมาเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ มันเบิ่งสวนของเฮาโอ้ยมาพอเห็ดนะคะเนาะ นี่คือเห็ดแดงเนาะค่ะเนาะสอบออกในสวนเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะดอกตุ้มๆสวยๆเนาะจ๊ะเนาะค่ะ น้ำก็เต็มหล่องเต็มยังค่ะแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้โห แตงใหญ่กำลังสิได้ผลเนาะค่ะเนาะบักแตงกวาบักแตงหลานเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ โอ้ยสงสารเดของยายเนาะค่ะเนาะน้ำเต็ม สวนท่วมบักแตงยายเนาะค่ะเนาะกำลังจะสิเป็นหมากเป็นผลเนาะค่ะเนาะโอ้ยเจ้าของผลบ่ทันได้มาเนาะค่ะเนาะ กำลังงามเลยเนาะค่ะโอ้ย นี่ค่ะ ที่จริงก็เฮาก็สิบ่ได้ปลูกเพิ่นเนาะค่ะเฮาก็แค่ว่าเห็นเพิ่นแหลงเนาะค่ะเนาะ บังเอิญเป็นที่ว่างเฮาปกติเฮาสิหว่านเขา ว่าปีนี้เลยบ่ได้หว่านเนาะค่ะเนาะก็เลย เห็นที่ว่างคุณยายเพิ่นก็เลยเอาแตงมาปลูก กำลังสิเป็นผลน่ะดอกแตงกำลังแต่ออกเนาะค่ะเนาะกำลังแต่จอหน่วยเนาะค่ะ น้ำท่วม เสียเลยสิเนี่ยนี่ก็สิบ่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิเช้าเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิตายเนาะค่ะท่วมขนาดนี้เนาะจ้ะเนาะ คุณยายเพิ่นทันได้มาลงมาสวนเนาะค่ะเนาะตอนเสาร์อยู่ เพิ่นพันเห็นเนาะค่ะเนาะโอ้ น่าเสียดายเนาะค่ะเนาะ นี่ลองนี่ก็เต็มคือกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เต็มหลองหมดค่ะ นี่ค่ะ ก็ดีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้เนาะค่ะเนาะ เห็ดก็ออกคืออยู่ป่าเนาะค่ะเนาะ นี่ เห็ดก็ออกเรื่อยๆ อยู่เนาะค่ะ นี่ก็ซุ่มขนาดนี้ค่ะ เดี๋ยวเห็ดปวกมันคงสิออกเนาะค่ะเนาะ เห็ดหน้างัว เห็ดอิหยังก็เยอะแยะค่ะ ออก นี่ค่ะ ในสวนของเฮานี่แหละค่ะ โอ้ย ลืมเอาเสื้อเห็ดมาหว่านเนาะค่ะเนาะ ออกมาเฉยๆ หลงค่ะ ท่วมเบิด ทุกอย่างก็ท่วมเบิด คันฝนบ่ตกเดี๋ยวเพิ่นก็ลดเนาะค่ะ น้ำฝนเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นน้ำที่เพิ่นปล่อยมาเนาะค่ะ ถ้าฝนบ่ตกมื้อสองมื้อก็คงสิลดลงแล้วจ้ะเนาะ ค่ะ นี่ก็เต็มแล้วค่ะเนาะ เต็มนา เต็มพื้นที่ว่างในสวนเฮานี่นะคะ นี่ค่ะ แต่กล้วยเฮาส่ำนี้เพิ่นบ่เป็นหยังเนาะค่ะ เพิ่นให้สอบ เพราะว่ากล้วยทับทิมเพิ่นสิมักจังซี่ล่ะค่ะ นี่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ถ้ามีหนามจังซี่เพิ่นสิเติบโตดีค่ะ กล้วยทับทิมของเฮา นี่ค่ะ เพิ่นสิชอบมีหนามแน่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็แปลงฝรั่งของเฮา หลังจากถืกฝนแล้วเพิ่นก็ถอดยอดถอดใบอ่อนเต็มเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิออกดอกเนาะค่ะเนาะ มีลูกติดลูกให้เฮาได้กิน ได้เก็บต่อไปเนาะจ้ะ ค่ะ นี่ค่ะ น้ำร่องเทิงนี่เพิ่นก็ไหลเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิไหลลงร่องข้างล่างเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ น้ำข้างนอกก็ซึมเข้ามาแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ได้หว่านปุ๋ยหว่านหยังกันแล้วเนาะค่ะเนาะ นาข้างๆ เนาะค่ะ ค่ะ ยุงก็หลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บินเต็มอยู่เนาะค่ะ ค่ะ ต้นพร้าวของเฮาตั้งแต่เพิ่นแล้งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บ่ค่อยมีหน่วยเนาะค่ะ นี่ก็เพิ่นก็สิได้น้ำฝนแล้วก็ เดี๋ยวต่อไปเพิ่นก็สิมีหน่วยให้เฮาได้เก็บกินเก็บขายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ทุ่งนาข้าวเฮาเขียวขจีหลังจากถืกน้ำฝนเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ทุกเทื่อก็บ่ค่อย ตกบ่ก็บ่ได้มีน้ำ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะก็ ชุดนี้น้ำเพิ่นก็หลายเนาะค่ะ นี่ค่ะก็ดีเนาะค่ะเนาะ ได้น้ำฝนเนาะค่ะปกติคันน้ำแบบนี้ก็สิเป็นน้ำที่ เพิ่นปล่อยมาเนาะค่ะเนาะจากอ่างเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่ว่า ปีนี้เขาก็ได้น้ำฝนล้วนๆเนาะจ้ะเนาะเข้าสวนเฮา แซ่เข้าในนาเนาะค่ะเนาะ เทื่อๆก็รอเนาะค่ะรอน้ำเพิ่นสิปล่อยมาให้เฮา ค่ะปีนี้ก็แล้งจัดเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่มีน้ำ ปล่อยมาเนาะค่ะก็เฮาก็รอ แล้วรอเราเพิ่นก็ตกใหม่เฮาฝนเนาะค่ะเนาะมีน้ำได้แซ่เขาแซ่น้ำเนาะค่ะ ค่ะมาเบิ่ง สวนกล้วยเฮาข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ ส่วนหน้าของเฮาเนาะค่ะ ว่าน้ำไม่ลงไปจะได้แน่เนาะค่ะเนาะลงหน่อยๆในสวนเฮานี่แหละค่ะ นี่ค่ะกล้วยของเฮาหลังจาก ค่ะ ถึงน้ำฝนหลายรอบเนาะค่ะเนาะกะนี่ค่ะนอเพิ่นก็สมบูรณ์แบบเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะนอเพิ่นก็สวยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเพิ่นออกปีมาแล้วเพิ่นก็ออกลูกนี่ค่ะสวยๆเลยจ้ากล้วยทับทิมเนาะค่ะเนาะสีม่วงเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กล้วยเฮากำลังฟื้นเนาะค่ะเนาะค่ะก็มีแต่ ค่ะนอสวยๆแหละค่ะต่อไปนี้นะคะเนาะคนใดฝนเนาะค่ะในน้ำฝน มีน้ำแล้วค่ะเฮากะ หลังจากที่ตกแต่งเพิ่นจากแรงเนาะค่ะเนาะกะ เริ่ม เข้าสู่สภาพเดิมค่ะกะ มีแต่นอ สวยๆสดใสขึ้นมาแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ น้ำก็เต็มร่องแล้วเนาะค่ะเนาะนั่นมีน้ำในร่องแบบนี้เพิ่นสิมักเนาะค่ะเนาะกล้วยทับทิมของเฮาเพิ่นสอบมีจังซี่เนาะค่ะเนาะปกติ สมบูรณ์เนาะค่ะเนาะสิ เพิ่นมักน้ำเนาะจ้ะเนาะค่ะเติบโตดีเนาะจ้ะนี่ค่ะ ค่ะน้ำเต็มไปหมด ค่ะ เห็นน้ำก็ รู้สึกดีเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันเป็นน้ำฝนค่ะบ่แม่นน้ำที่เพิ่นปล่อยมาเนาะจ้ะเนาะบ่แม่นน้ำท่วมเนาะจ้ะน้ำฝน ถ้าฝนบ่ตกเพิ่นก็สิลดลงแน่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ กล้วยสวยๆเฮาเลยค่ะเนาะลูกกล้วยมีแต่สวยๆค่ะ นี่ค่ะ ลุงบัดเพิ่นกำลังแต่สิ เป่งน้ำเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ออกจาก ในนาเฮาในสวนนี่เนาะค่ะเนาะในที่ บ่ว่าจะเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะเป่งน้ำออกเพราะว่า แป้งใหญ่เพิ่นจมน้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ขุดร่องให้ น้ำออกไปจาก หม่องนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ ออกจาก บักแตงเนาะค่ะเนาะกำลังสิได้ผลแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ลุงไว้หาทางอยู่เนาะค่ะเนาะว่าสิออกได้จังไดเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ได้ยินเพิ่นบอกกับยายว่ามันบ่ไหลเนาะค่ะเนาะ แล้วค่อยหาทางเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเสียดายแตงเนาะค่ะทอยายเพิ่น ฝนก็เริ่มลงเม็ดอีกแล้วเนาะค่ะเนาะเนี่ยว่าสิไป ตัดหญ้าให้น้องงัวมันได้ไปอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ลงมาอีกแล้ว หลังจากเพิ่นหยุดไปพักหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็ถือว่าเห็นเป็นที่ว่างๆเสียดายเนาะค่ะเนาะยายเพิ่นก็เลยปลูก บางทีเฮาหว่านกาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ถอนไปกับเบิดเนาะค่ะ ไปซ่อมนาปลาเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ แล้วก็ฝนมันก็ตกมาหลายมื้อเนาะค่ะ น้ำเพิ่นก็ได้ขังนี่แน่ ค่ะยังบ่ทันได้หยุดอยู่ประมาณ 2-3 มื้อละฝนเพิ่นลงมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ น้ำก็เต็มหลองเต็มยังเฮาเบิดเลยค่ะ ก็ดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็เฮาขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะจ๊ะเนาะค่ะก่อนจบคลิปเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ๊ะให้ช่องของเฮาค่ะ พุทธเกษตรHomdin Channel ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆต่อไปเนาะจ๊ะเนาะ พอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า